สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปรหัส MF105 EP นี้เป็น EP 10 ค่ะ ลักษณะคอเสื้อนะคะ ก่อนที่เราจะเก็บลายมันจะกว้างแบบนี้ ด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้า แถวที่1สำหรับการเก็บ รอบคอเสื้อนะคะ เราจะเก็บโดยที่เอาโซ่ปรับก่อน โซ่จะเป็นโซ่7ค่ะ วนรอบ วิธีต่อไหม เวลาเราเริ่มถักนะคะ โดยเฉพาะงานที่เป็นงานคอเสื้อแบบนี้ ต่อไหมควรจะหลบมาแถวด้านไหล่ค่ะ ไหล่จะเป็นไหล่ซ้ายก่อนหรือขวาก่อนก็ได้นะคะ ต้นแบบจะเริ่มที่ไหล่ขวา เราคล้องไหม ดึงแล้วเอาห่วงค้างไว้แบบนี้ เหลือหางไว้นะคะ เศษตรงนี้เราจะใช้เข็มปักคอสติชช่วยเก็บ เชื่อมต่อตรงหัวไหล่ค่ะ แทงไปในช่องโซ่ ดึงห่วงออกมา แล้วเราก็รวบ เริ่มโดยการถัก single crochet หรือ X นะคะ ใส่ marker เพื่อให้รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น แถวที่1ของการเก็บคอเสื้อ โซ่7กับ single crochet ค่ะวนรอบ โซ่7ซิงเกิลหรือ X หรือคอทอ คอมันจะค่อยๆสอบเข้านะคะ โซ่7แล้วก็ X ค่ะ ถักด้วยลายนี้วนรอบ แถวที่1นะคะ ของคอเสื้อเราจะถักโซ่7แล้วก็ single crochet วนรอบ มาถึงจุดที่เราเริ่มต้น เวลาเราปิดงาน ปิดโดยการถักโซ่3พันหัวเข็ม2ครั้ง แทงลงไปตรงหลักแรก ถักพอ2คอ แถวที่2ค่ะ เราจะใช้โซ่4นะคะ แทนพอ2คอหลักที่1พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงช่องถัดไปค่ะ งานจะเริ่มเป็นตัวแหลมแบบนี้ ข้างบนนะคะ โซ่6พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงช่องเดิม รวบ2 2แล้วค้างไว้ พันหัวเข็มอีก2ครั้ง ลงช่องใหม่ จะเป็นการถักพอ2คอ2หลัก รวบเข้าด้วยกัน ข้างบนเป็นโซ่6 ลายจะค่อยๆดึงเข้าค่ะ ถ้าข้างบนเป็นโซ่6มันจะถักลงที่เดิมก่อน รวบ2 2แล้วค้างไว้ พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงช่องใหม่ พอ2คอ2หลักรวบเข้าด้วยกัน โซ่6หลักแรกค่ะ ลงช่องที่2รวบ ลายออกมาจะเป็นแบบนี้ โซ่6พันหัวเข็ม2ครั้ง รวบแล้วค้างไว้2พันหัวเข็ม2ครั้งข้ามหลัก รวบ2 2แล้วรวบพร้อมกัน ถักแบบนี้วนรอบ เรามาดูวิธีปิดงานค่ะ จุดที่เราเริ่มต้นนะคะมันจะเป็นมุมแหลมตัวนี้ โซ่4แล้วก็พอ2คออันนี้เป็นคู่แรก ตรงนี้คู่สุดท้าย ให้ดูที่ตัวแหลมตัวนี้ หลังจากที่รวบตัวสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะงานจะจบโดยการถักโซ่6แล้วแทงลงไปตรงด้านบนของจุดรวบคู่แรก แล้วดึง แถวนี้เป็นแถวที่2นะคะข้างบนเป็นโซ่6แถวต่อไปจะเป็นโซ่5แล้วก็เป็นโซ่4โซ่3ลดลงไปเรื่อยๆวิธีถักจะเหมือนกันต่างกันตรงโซ่ด้านบน เวลาเริ่มนะตรงนี้มันจะเริ่มด้วยโซ่4แทนพอ2คอนะคะ แล้วเราก็ถักพันหัวเข็ม2ครั้ง ไม่แทงลงตรงช่องโซ่นะคะแทงลงบนจุดรวบ คู่ที่1จะเริ่มแบบนี้ เวลาเราถักวนมาจบงานมันก็จะจบด้วยโซ่5เชื่อมเหมือนเดิมเหมือนแถวที่เราเพิ่งจบนะข้างบนเปลี่ยนเป็นโซ่5พันหัวเข็ม2ครั้ง แทงลงไปที่เดิมตรงนี้ค่ะ พอ2คอนะคะ2หลักรวบเข้าด้วยกัน หลักที่1หลักที่2ค่ะแทงลงไปตรงจุดรวบ งานจะสวยกว่าลงตรงช่องโซ่ แบบนี้ ลดเหลือโซ่5พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงไปตรงจุดรวบ ถักพอ2คอนะคะ2หลักรวบเข้าด้วยกัน แถวนี้เป็นโซ่5หลังจากจบแถวนี้โซ่ด้านบนก็จะเหลือเป็นโซ่4โซ่3โซ่2ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆวิธีถักจะเหมือนกัน งานออกมาตรงนี้จะคล้ายๆกับดอกไม้นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นดอกไม้เหมือนดอกไม้6กลีบ ถักวนต่อค่ะ ลายที่เราถักตรงนี้นะคะจะเป็นการถักพอ2คอ2หลักรวบเข้าด้วยกันแล้วคั่นด้วยโซ่ มันจะเริ่มจากโซ่6นะคะแล้วก็ลดลงมาเป็นโซ่5โซ่4โซ่3แถวนี้เป็นโซ่2ทุกแถวตัวหลักจะถักเหมือนกันหมดจะต่างกันตรงโซ่แล้วคอมันจะค่อยๆสอบเข้า เวลาแทงเราแทงลงไปตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นจุดรวบ ถักสองหลัก เข้าด้วยกันมาดูวิธีปิดงานค่ะทุกแถวจะปิดเหมือนกันหมด มันจะจบ ที่ตัวแหลมตัวนี้ก่อน ถ้าเป็นโซ่สองคุณก็จบด้วยโซ่สอง แล้วแทงลงไปตรงจุดรวบให้สังเกตว่าตรงจุดเริ่มต้นตอนแรกเราเริ่มด้วยโซ่สี่ แล้วถักพอสองคอมันเป็นตัวนี้ ตอนจบมันจะต้องถักตัวนี้ค่ะ ทุกหลักเวลานับ มันจะต้องได้6 1 2 3 4 5แล้วก็6ถ้าเราดูหลักนี้ก็ได้6เหมือนกัน1 2 3 4 5แล้วก็6นะคะวิธีเช็คงาน จบโซ่สองแทงลงไปตรงจุดรวบแล้วดึงผ่าน แถวต่อไปจะเปลี่ยนจากพอ2คอ เป็นพอ1คอค่ะ ขึ้นด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มถักเหมือนเดิมนะคะแต่ลดขนาดของตัวลงมาเพราะตอนนี้คอเรามันสอบเข้าละก่อนที่จะเก็บริมแถวสุดท้าย ข้างบนเป็นโซ่หนึ่งนะคะ ถักพอหนึ่งคอ สองหลัก รวบเข้าด้วยกัน โซ่หนึ่ง ถักเหมือนเดิมลดขนาดลงมา ข้างบนเหลือโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอสองหลักรวบเข้าด้วยกัน โซ่หนึ่งค่ะ เป็นแถวรองสุดท้าย เพื่อทำให้คอด้านบนมันไม่ย้วยนะคะแล้วก็กระชับเข้ามา พอหนึ่งคอสองหลัก รวบเข้าด้วยกันคั่นด้วยโซ่หนึ่ง แถวรองสุดท้ายตรงนี้นะคะจะเป็นการถักพอหนึ่งคอ สองหลักรวบเข้าด้วยกัน งานจะวนกลับมาถึงตรงจุดเริ่มต้น จบงานโซ่หนึ่ง แทงลงไปตรงคู่แรกค่ะแล้วดึงผ่าน เราจะเลื่อนห่วงมาช่องถัดไปนะ ถัก X โซ่3ปุ่มด้านบนนี้นะคะ จะคล้ายกับการถักแขนเสื้อกับชายเสื้อ แต่จะเป็นขนาดเล็กลง ใช้โซ่3ค่ะ นิ้วนี้ประคอง หมุนงานขึ้นมามีอยู่2นะคะ รวบหลักแรกหลักเดียว 1 2 3 4ถ้านับจำนวนห่วงข้างบนจะมี5ห่วง รวบเข้าด้วยกัน หลังจากรวบเสร็จแล้ว ช่องโซ่ตรงนี้ ถัก X งานจะเป็นปุ่มแบบนี้ โซ่3ถักเหมือนเดิมค่ะ นิ้วกลางกด หมุน เอาห่วงขึ้นมา 1 2ตัวที่3ตัวที่4รวบเข้าด้วยกัน ถัก X ลายริมจะเก็บด้วยลายนี้ค่ะวนรอบ โซ่3ประคองให้ดีนะคะ 1 2ตัวที่3ตัวที่4นิ้วกลางข้างขวาจะเป็นตัวประคอง รวบ ถัก X แถวสุดท้ายของคอเสื้อนะคะ มันจะเป็นลายปุ่มเรียงกันแบบนี้ค่ะ มาดูวิธีจบงานนะ มันจะวนกลับมาถึงตรงจุดเริ่มต้น ตอนที่เราหมุนค่ะ ประคองให้ดี4ครั้งนะ ตัวที่3ตัวที่4รวบ ลายมันจะเชื่อมต่อกันนะคะ จุดที่มันเชื่อมต่อ แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ตรงนี้1ตัว โซ่3หมุน4เหมือนเดิมค่ะ ตรงที่มันจะชนกันค่ะ ประคองดีๆ ตัวที่1 2 3 4รวบ แทงลงไปตรงที่เป็นตัว X หรือซิงเกิลที่เราเริ่ม แทงแล้วเราก็ดึงผ่าน ดึงห่วงนี้ออกมา ใช้เข็มปัก cross stitch นะคะ ในการเชื่อมต่อ แทงลงไปในช่องโซ่ที่อยู่ติดกัน ลายมันจะเป็นเฉียงๆต่อกันแบบนี้ ตรงไหนที่มีเศษนะคะ วนกลับไปเก็บให้หมด ก่อนที่เราจะซ่อนเราต้องล็อก แล้วค่อยซ่อนไปตามลาย เวลาซ่อนก็สะกิดให้มันอยู่ข้างในนะคะ ไม่ต้องให้โชว์ไปด้านนอก หลังจากขั้นตอนนี้เราก็จะรีด ถ้าไหมที่เราถักอยู่นะคะ เป็นไหม summer รีดครั้งเดียวแล้วมันจะอยู่ตัว แต่ถ้าเป็นไหม cotton หลังจากที่เราซักเสร็จแล้วนะคะ ไหมมันจะคืนตัว เวลาเรารีด ไม่แนะนำให้รีดด้านที่เป็นด้านโชว์งาน ดูลักษณะงานที่ยังไม่ได้รีดนะคะ ดอกมันจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าลายมันเป็นโซ่เยอะมาก หลังจากที่เรารีดแล้วนะคะ ลายมันจะยืดตัวออก รีดด้านในค่ะ รีดยืดตัวให้หมด ยืดลายให้อยู่ตัวนะคะ ตรงที่เป็นชายเสื้อ แล้วก็ริมแขนเสื้อตัวนี้ ใช้นาบรีดยืดค่ะ EP ต่อไปนะคะ จะเอาเสื้อตัวนี้หลังจากที่รีดแล้วขึ้นหุ่นให้ชม ข้อมูลของเสื้อตัวนี้และช่องทางติดต่อติดตาม อ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เว็บไซต์ก็จะมีลิงก์อยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอเช่นกัน พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ